មងើសុំនេះហត់អោ สวัสดีทุกคนครับ កែរោតងណៅខ្វែលូលសៀកខោណា ខ្វែពូរោត ខ្វែពូគីគីណា សៀកဖျုန်ကၠိက်ហណែណា ណែលបមនបរណា ម៉ាក់លកមួយបើណា ក្លោះញ៉ាំកទី ទីសៀកប្រចណា កគៀងសៀកខ្វែពូ ទីជុសៀប្រចដល់សៀខមកខណា วันนี้มากินข้าวเหมือนเดิมครับ แกงส้มปอยครับ แล้วก็หมูทอดครับ หมูทอดขมิ้นครับ มากินด้วยกันเลยครับ ง่ายๆ ครับ ไม่มีอะไรก็มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละครับ มาเลยครับ អាឡនក្លែណា ទីក៏សុតក្លែណា ខ ជុលសាវណា หมู ตักใส่เลยครับ នេះមកមកមកนะ นี่ ปรอย อร่อยมาก เป็นอะไรที่อร่อยมาก ต้องใส่พริกป่นครับ จุบประจินจุยนะ เสียข้อเราถ้าเสียๆ เนี่ย หมูไม่ประจินจุยกันเลย แต่เราแต่จอด แต่จอดเลยนะ ไม่ได้แต่จอดเลยไหนบ่นะ เอาก็แต่จอดปั๊มหนาว เอาอีน้อง កែមក្លែគួយសៀទីផាញ់ដឺឡៃដឺឆែកមកតរតយខ្វែប្រៃទីប្រៃលេ ញីក៏តាមចតខ្វែអពូក៏ភៀងក្លោះណែក៏ទីឈឺខមេនេះណា ខ្វែចេណាក៏ឈាមនោះដូតទេ អនប៉យមកងានឌីតគួយរត เอาនោះ หอมพริก หมูปรอย อร่อยเลย ខแล้วเนาะ ញ៉ាវ คำโตๆ មកតូចៗ ដល់ទៅ ខ អពូតក្លៅរណា បោតខ មកគេសៀក៏ប្រៃមេដូតលេកណា គួយសៀប្រៃមេដូតចាលេសៀខមកកំណា ញ៉ាំមកសៀប្រៃចិនជើន ខ គឺក្លោះ ហ្វីន จิปองมวยแต่ละ ตึกไปหายงวยชิงวยจี อเลยเจีย อเลยเจีย กะละ แควไกลๆ ก็งอคอยคองอปลายปลายเรากันนะ กลาเรากลาเราเนี่ย เผ็ดนะ แต่ก็อร่อย